ที่นี่อำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรีนะครับเป็น พื้นที่ที่มีการทำนาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนที่นี่รวมตัวกันในการทำเกษตรแปลงใหญ่ ชนิดข้าวนะฮะซึ่งการรวมตัวนั้นได้ดำเนินการมา หลายปีแล้วนะครับซึ่งปัจจุบันนั้นก็ประสบความสำเร็จค่อนข้างดีทีเดียวครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดแปลงใหญ่ข้าวตำบลหนองโดนเป็นกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ประเภทข้าวได้นำบริบทการบริหารงานในรูปแบบสมัยใหม่มาปฏิบัติจนนำไปสู่ความสำเร็จจนได้รับการสนับสนุนจากทั้งภาครัฐและภาคเอกชน
สิ่งที่ทางกลุ่มเรานั้นได้ดำเนินการมา สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา เรามีการเก็บข้อมูลนะครับเรามีการประชุมกันนะครับมีการดำเนินการทุกอย่างตามแผนเลยทำให้ข้อมูลที่เราส่งให้กับบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นกับ บี โอ ไอ นะครับหรือส่วนที่ส่งเสริมการลงทุนเนี่ยนะครับเขาเล็งเห็นแล้วก็เอาไปพิจารณาแล้ว ผลการทำงานของเรานั้นผ่านเกณฑ์ที่เขากำหนดก็เลยได้รับเครื่องจักรกลชุดนี้มาครับผมก่อนหน้านี้ก็มีภาครัฐนะครับภาครัฐก็จะเป็นเรื่องของทางด้านกรมส่งเสริมนะครับเรื่องของงบงบ ส่งเสริมเครื่องมือเครื่องมือเครื่องจักรกลให้กับกลุ่มนะครับงบสามล้านบาทที่เราได้มาก่อนหน้านี้แล้วผลเปรียบเทียบนะฮะถ้าเกษตรกรรายรายบุคคลกับแบบกลุ่มเนี่ยแบบกลุ่มมีมีข้อได้เปรียบตรงที่ว่าการรวมกลุ่มอะไรก็ได้เปรียบตรงที่ว่าหนึ่งปัจจัยการผลิตต่างๆไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเมล็ดพันธุ์นะครับเวชภัณฑ์ต่างๆเนี่ยเราได้ในราคาที่ถูกกว่าคนที่เราซื้อรายย่อยนะครับและบางส่วนเนี่ยไอ้ที่เราซื้อจากกลุ่มเนี่ยเราได้มีผลปันผลให้ตอนปลายปีด้วยนะครับที่เราวางไว้เป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็การทำงานในรูปแบบกลุ่มเนี่ยมันจะทำให้การเห็นเรื่องของการเพิ่มลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มเพิ่มผลผลิตได้นะครับนี่มีการควบคุมได้แล้วก็ อนาคตก็คือเรื่องของการตลาดเราสามารถเอาไปต่อรองการตลาดกับกับโรงสีที่เราขายได้
ปัจจุบันรัฐบาลได้มีนโยบายยกระดับการทำการเกษตรแปลงใหญ่เพื่อให้เกิดความยั่งยืนและนำไปสู่ความเข้มแข็งในการประกอบอาชีพ
โครงการเกษตรแปลงใหญ่นะคะ ที่ทางรัฐบาลนะคะได้เข้ามาส่งเสริมนะคะตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของโครงการที่ มีการยกระดับในส่วนของ นวัตกรรมการผลิตเครื่องมือเครื่องจักรต่างๆนะคะที่มาทุ่นแรงให้กับสมาชิกในแปลงใหญ่นะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของการที่จะยกระดับในส่วนของกลุ่มนะคะให้เป็นในเชิงธุรกิจมากยิ่งขึ้นนะคะโดยที่ กลุ่มแปลงใหญ่นะคะที่เข้าร่วมโครงการนะคะก็ต้องพัฒนาตนเองนะคะให้อยู่ในรูปของนิติบุคคลนะคะก็คืออย่างส่วนของแปลงใหญ่ของข้าวของอำเภอหนองโดนนะคะก็มีการจดเป็นนิติบุคคลแล้วนะคะใช้ชื่อว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดแปลงใหญ่ข้าวตำบลหนองโดนนะคะตรงนี้ก็มีพื้นที่มากกว่า สี่ร้อย ไร่นะคะสมาชิก สามสิบห้า รายนะคะโดยที่กลุ่มนี้นะคะก็มีความเข้มแข็งนะคะ มีการบริหารจัดการที่เป็นระบบระเบียบนะคะมีคณะกรรมการกลุ่มที่มีความเข้มแข็งแล้วก็ สมาชิกกลุ่มนะคะก็ได้รับมาตรฐาน จี เอ พี นะคะหรือเกษตรดีที่เหมาะสมในส่วนของ จี เอ พี ข้าวนะคะ ยี่สิบเก้า รายแล้วนะคะ
จากการดำเนินงานทำเกษตรแปลงใหญ่ข้าวในพื้นที่ของอำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรีนะครับ ซึ่งกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่กลุ่มนี้ ถือได้ว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ เพราะว่ามีภาคเอกชนนั้นเห็นความสำคัญนะครับ ในการทำการเกษตรแปลงใหญ่ของประชาชนในที่นี้ เลยมีการมอบเครื่องจักรนะครับ เพื่อจะให้พี่น้องเกษตรกรนั้นได้ใช้ในการทำการเกษตรแปลงใหญ่นะครับ อีกหนึ่งความสำเร็จของพี่น้องเกษตรกรแปลง